สวัสดีครับ เรียนท่านอาจารย์ดรอภิเดชชัยราชา อาจารย์ที่ปรึกษา และคณาจารย์ทุกๆท่านครับ ข้าพเจ้านายมงคลอีกกำเนิด รหัสนักศึกษา หกสี่สอง หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่แปด กำลังศึกษาณสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน สรชสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ คณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาพัฒนาชีวิตและประกอบการชุมชน ขออนุญาตนำเสนอโครงงานเรื่องมงคลบริการเวทีและเครื่องเสียงให้เช่า ณ บ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ด หมู่ที่ เจ็ด บ้านศรีบุญเรือง ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ครับ ความเป็นไปเป็นมาสาเหตุ เนื่องจากสภาวะปัจจุบันเครื่องเสียงและดนตรีเวทีให้เช่านั้น เป็นการประกอบการที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เช่น พิธีมงคล งานศพ งานบวช งานแต่ง งานรับปริญญา งานวัดและงานมหรสพต่างๆ แต่ถ้าหากต้องใช้วัสดุอุปกรณ์จำนวนมากๆ ที่ทำให้ผู้ว่าจ้างหรือเจ้าภาพนั้นต้องไปจัดหาเอง ซึ่งมีความลำบากเป็นอย่างมากในยุคสมัยนี้ จึงจำเป็นต้องมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่จัดหาเวทีดนตรีเครื่องเสียงนั้นทำให้งานนั้นลุล่วงไปได้ด้วยดี ดังนั้นอาชีพที่ข้าพเจ้าได้ประกอบการอยู่นั้นสามารถเสริมสร้างรายได้เพื่อตนเองและครอบครัวสามารถเป็นอาชีพเสริมและก่อสร้างรายได้ให้กับคนชุมชนในครอบครัว วัตถุประสงค์ หนึ่ง เป็นการประกอบการขนาดเล็กในการให้เช่าเครื่องเสียง เวที ดนตรี สอง เพื่อให้ผู้จัดงานได้มีโอกาสประทับใจในงานของตนและผู้ที่มาพบเห็นในงานเพื่อติดต่อไปในงานต่างๆ ซึ่งอาจจะมีผู้ที่มาร่วมงานสนใจในงานบริการของข้าพเจ้า สาม เพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวและผู้ร่วมงานของข้าพเจ้า ผลที่คาดจะได้รับ หนึ่ง การต่อยอดจากอุปกรณ์เครื่องเสียงที่มีอยู่แล้วให้ก่อเกิดรายได้ สอง สร้างความสัมพันธ์ให้กับคนในชุมชนและสังคม สาม สร้างรายได้ให้กับคนว่างงานที่มาช่วยในการจัดตั้งเวทีเครื่องเสียง สี่ ฝึกสร้างคนรุ่นใหม่ให้มีประสบการณ์เกี่ยวกับงานเครื่องเสียงเวทีดนตรีให้มีการต่อยอดเสริมสร้างรายได้ในอนาคต สุดท้ายนี้ ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดรอภิเดชชัยราชา และคณะอาจารย์ที่ปรึกษาคณะอาจารย์ทุกท่านตลอดถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังศึกษาในรุ่นเดียวกันณสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน สรชสันกำแพงเชียงใหม่ทุกๆท่านที่ช่วยในการให้ข้อมูลในการเรียนในการสอนและช่วยส่งเสริมสุดท้ายนี้กับผมนายมงคลอีกกำเนิดต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ